วันนี้ สอง พฤศจิกายนนะครับ อุณหภูมิบอกว่า เก้า องศา แล้วก็วันนี้อุณหภูมิ จะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คือ เก้าโมงจะครึ่งแล้ว เออ คือลมแรงจริง แล้วก็หนาวจริง วันนี้ผมมี plan จะไปโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งของโซลแล้วก็เกาหลีนะครับ โบราณสถานนี้มีประวัติกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีแล้ว แล้วก็เป็นวัดพุทธที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยชิลลา ที่สำคัญคือตั้งอยู่ในเขตกังนัม คือย่านใจกลางเมืองเลย นั่นคือวัดโพอินซานั่นเองครับ วัดโพอินซาเนี่ยอยู่ที่สถานีโพอินซาเลยนะครับ อยู่ใจกลางกังนัม รถสายเก้าเนี่ยโผล่ขึ้นหน้าวัดเลย ชื่อสถานีโพอินซา ไปเที่ยวกัน จากสถานีรถไฟทางออกหนึ่งนะครับ เงยหน้ามาปุ๊บก็คืออยู่ข้างหน้าเลย นึกว่าจะไกลที่ไหน ใกล้มากๆนะครับ แล้วก็ตรงข้ามกับโพอินซาก็คือ เอ่อ โคเอกนะครับ เป็นห้างแล้วก็มีห้องสมุดสตาร์ฟิลที่เก๋ๆอยู่บน ไอ จี ตอนนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสองที่ครับ ก็คือ โพอินซา แล้วก็เดี๋ยวไปห้องสมุดโคเอกกันครับ แม้เขตนี้จะเป็นเขตกังนัมนะครับ แล้วก็ตรงข้ามกันก็คือห้างโคเอกเลย แต่พอเข้าวัดมาปุ๊บอะ เหมือนหลุดมาอยู่ต่างจังหวัดเลยฮะ คือเงียบมาก เงียบเลยอะ เงียบแบบเงียบ มีเสียงแบบพระสวด พระเทศน์ลอยลงมาจากไกลๆนะครับ จาก ศาลาตรงนู้น แต่ว่าวิวที่เรามองออกมาจากวัดนะครับ <laughs> ก็คือตึกสูงเห็นไหม มันคือวัดแบบท่ามกลางตึกสูง ถ้าจะเทียบก็คงอารมณ์วัดปทุมอะครับ นี่วัดปทุมวนาราม แต่ว่าปทุมมันจะแบบ อาณาเขตจะเล็กๆกว่าใช่ไหม แต่ที่นี่คือกว้างมาก กว้างเลยอะ โซครับ เขาตั้งใจให้ที่เนี่ยเป็นเหมือนอุทยาน แล้วก็สวนสาธารณะด้วยนะครับ นอกจากทำหน้าที่เป็นวัดแล้วก็เปิดพื้นที่ให้คนเข้ามา เอ่อ เป็นสถานที่พักผ่อนของชาวโซด้วย เดี๋ยวจะเล่าประวัติของวัดโพกุนซาให้ฟังกัน หาที่เงียบๆเล่าประวัติ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูอาคารสำคัญสำคัญสัก สองสามแห่งแล้วกันเนาะ เหมือนข้างในเขากำลังสวดมนต์อยู่นะฮะ เราต้อง สำรวมและเงียบ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของวัดก็คือ พระพุทธรูปพระศรีอริยเมตไตรหินอ่อนแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีนะครับ มีรึกเทบุน ขึ้นไปข้างบนฮะ
정신망대학합격 경제 싱싱한 마른제저 형제대로의 필판수청 신사생 최정어모제 갑신생 최정미모체 제십이의 변호사시험
สวดมนต์กันจริงจังมากฮะ
완성세 마른제자 행운 이길 삼십이 경쟁생 김병도모체 갑신생 김범모체
คือที่นี่แบบ ได้ feel ความเป็นวัดนะ เสียงสวดมนต์เต็มไปหมดเลยฮะ
갑인생 김혜영.
เดินตามทางมาครับ ผมสังเกตว่า มีคนวางหิน เรียงเต็มไปหมดเลย ก็คือวางแบบซ้อนๆๆๆกันด้วยนะ เป็นเหมือนเจดีย์ ไอ้นี่เขาทำไปมันมีความเชื่ออะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมแอบ นั่งพักอยู่ด้านหลังศาลาปุกคึกโบจอนนะฮะ ถ้าผิดขออภัยน่าจะชื่อศาลาปุกคึกโบ <laughs> จะบอกว่าวัดเนี้ยครับ สงบมากๆ สงบจริงๆ เงียบจนได้ยินเสียงหายใจนะครับ แล้วก็ทุกอณูของวัดก็คือมีความเป็นพุทธหมด มีคนมาตั้งใจสวดมนต์ ตั้งใจนั่งสมาธิอย่างศาลาเนี่ยครับ ก็มีคนมาแบบสวดมนต์เลยนะ คือแม่ๆป้าๆมานั่งกางหนังสือสวดมนต์กันอย่างจริงจัง เงียบจนเราเกรงใจอะครับ เงียบขนาดแบบ หายใจยังได้ยินเสียงอะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเดินไปพูดไปอาจจะลำบากเนาะ ไปรบกวนการสวดมนต์ของเขา ดังนั้นเราจะเล่าประวัติย่อๆของวัดนี้ให้ฟังกัน แล้วเดี๋ยวเราไปตามสถานที่ต่างๆกันครับ จริงๆวัดเนี้ยมีที่มาตั้งแต่ก่อนโชซอนนะครับ คือมีมาตั้งแต่สมัยชินลาเลย เอ่อ สร้างในรัชกาลกษัตริย์วอนซองนะครับ ในสมัยชินลา แต่เดิมเนี่ยชื่อคยองซองชานะครับ อยู่ไปอยู่มาปุ๊บ พอถึงราชวงศ์โชซอนเนี่ยเขาก็นับถือขงจื้อใช่ไหม แล้วก็มีนโยบายในการปราบปรามพุทธศาสนาอย่างหนักมาก วัดต่างๆก็ถูกริบทรัพย์นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการซ่องสุมกำลังและเงิน แล้วก็ที่สำคัญคือวัดที่อยู่ในโซลก็ถูกคำสั่งให้ย้ายออกไป ดังนั้นเราจะเห็นวัดในโซลจะมีวัดน้อยมากที่อยู่ในเมืองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในภูเขา เพราะว่าถูกไล่ถูกยึดทรัพย์ แล้วก็ถูกไล่ให้ไปอยู่ตามภูเขาต่างๆครับ ทีนี้แม้ว่าราชวงศ์โชซอนเนี่ยเขาจะกวาดล้างพุทธศาสนา แล้วก็ไม่ได้นับถือเป็นความเชื่อหลักถูกไหมแต่ว่าเรื่องของความเชื่อก็ยังมีอยู่ในพวกราชวงศ์ต่างๆอยู่เหมือนกัน คือควบคู่กันแหละ ทีนี้พอถึงรัชกาลที่ เก้า ของโชซอนนะครับ พระเจ้าซองจงนะครับ พระเจ้าซองจงกับพระมเหสีน่าจะมีความนับถือในพุทธศาสนามากนะครับ ก็คือราชินีซองฮยอน พอขึ้นครองราชย์ปุ๊บราชินีซองฮยอนอ่ะก็เลยเหมือนบูรณะวัดนี้ขึ้นนะครับ เรียกว่าอะไรทำกุศลใหญ่ให้สามีอ่ะ <laughs> ก็คือเอ่อสร้างกุศลนี้บูรณะวัดนี้ทำให้ใหญ่โตนะครับ เป็นวัดในพระมหากษัตริย์สนับสนุนน่ะก็เพื่อให้แบบเหมือนพระมหากษัตริย์อายุยืนหมื่นปีอะไรเงี้ยครับ ก็บูรณะนี้ขึ้นในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็จริงๆการบูรณะใหม่ครั้งนี้เป็นการตั้งชื่อใหม่เลยก็คือวัดพงอึนซานะครับ เราจะเปิดเปิดปิดปิดกล้องบ่อยนิดนึงเพราะว่าคน จะแอบเดินมาเพราะนึกว่าไม่มีคนนะครับ เอาต่อทีนี้วัดเดิมอ่ะวัดพงอึนซาเนี่ยตอนแรกไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ อยู่แถวแถวกังนัมนั่นแหละ แต่อยู่แถวแถวสุสานของพระเจ้าซองจง ก็คือถ้ามากังนัมอ่ะเราจะเห็นสุสานหนึ่งอ่ะเป็นของราชวงศ์อ่ะอยู่กลางกังนัมเลย ตอนแรกอ่ะวัดนี้อยู่ใกล้สุสาน แต่ว่าสมัยรัชกาลที่สิบสามครับพระเจ้ามยองจงเนี่ยท่านก็ทรงบูรณะวัดนี้อีกครั้งแล้วก็ย้ายวัดนั้นอ่ะจากใกล้ๆสุสานอ่ะมาอยู่พื้นที่ตรงนี้ครับตรงปัจจุบันนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมวัดถึงย้ายมาที่จุดนี้นะครับ location ปัจจุบันเลย จริงๆวัดนี้เป็นวัดที่กษัตริย์ค่อนข้างโฟกัสนะครับมีประวัติที่กษัตริย์มาทำนุบำรุงอยู่บ่อยๆ สมัยราชินีมุนจอง ราชินีมุนจองเนี่ยท่านก็ทรงทำนุบำรุงวัดนี้เหมือนเป็นวัดในพระราชินีแหละทำนุบำรุงแล้วก็แต่งตั้งให้วัดเนี้ยเอ่อเป็นวัดศูนย์กลางในการเผยแพร่พุทธศาสนาในยุคโชซอนเลย ซึ่งจริงๆอาจจะแบบขัดกับหลังคงจือนิดนึง แล้วก็ราชินีมุนจองเนี่ยก็มีเรื่องขัดแย้งอะไรบางอย่างในราชสำนักนะครับทำให้พระนางเนี่ยถูกลอบสังหาร พอนางถูกลอบสังหารเนี่ยสิ่งที่นางทำสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนางก็ก็ถูกถูกลบล้างแหละ ดังนั้นวัดเนี่ยก็เลยเสื่อมความนิยมแล้วก็เรียกว่าอะไรไม่ได้รับการสนับสนุนตั้งแต่ราชินีมุนจองเนี่ยถูกลอบสังหารนะครับ ก็วัดนี้ก็ซาซาไป แต่ว่าวัดนี้ก็ยังทำหน้าที่ในการเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาอยู่ แล้วก็รอดพ้นจากการปราบปรามอยู่เหมือนกันเพราะว่าวัดนี้ครับอย่างที่บอกว่าอยู่ในเขตกังนัมสมัยก่อนอะเขตที่มีอำนาจเขตที่มีความร้อนแรงในการปกครองก็คือกังบกก็คือเหนือแม่น้ำฮัน วัดนี้เหมือนเป็นวัดที่แบบวัดต่างจังหวัดไกลๆออกมาเลยอะวัดนี้มีชื่อเสียง ในเรื่องของศิลปินอ่าในเรื่องของวิวความสงบ คือช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายของโชซอนเนี่ย ศิลปินต่างๆ กวีต่างๆอ่ะชอบแวะมาที่วัดนี้ แล้วก็แวะมาไหว้พระมาเขียนกวีมาวาดภาพ เรียกได้ว่าป๊อปเลย ดังนั้นในยุคโชซอนเนี่ยสมัยกลางกับสมัยปลายเนี่ยจะมีกวีแล้วก็จะมีศิลปินเนี่ยพูดถึงวัดนี้วาดถึงวัดนี้เยอะเหมือนกันครับเล่าประวัติจบแล้วเดี๋ยวเราย้ายที่ไปเดินรอบวัดพงอึนซาดีกว่า เพราะตรงนี้นั่งนานปุ๊บ ไอเย็นจากภูเขาเนี่ย ซัดเข้ามาแล้วแล้วตอนนี้คือกลางวันคือ สิบสี่ องศานะครับ <laughs> สิบสี่ องศาคือ <laughs> ต้องตากแดดหน่อยละ เดี๋ยวเราจะแวะไปอีกที่หนึ่งก็คือมีรึกเทบุน มีรึกเทบุนก็คือพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระศรีอริยเมตไตรที่แกะสลักด้วยหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันนี้คือแลนด์มาร์คของของวัดนี้เลยครับ โอ้ ด้านหน้าผมครับ เจอแล้วคือพระพุทธรูป มีรึกเทบุน นี่ มีรึกเทบุญอ่ะจริงๆเป็นพระที่ใหม่เหมือนกันนะครับ คือ สร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แต่ว่า <laughs> มหกรรมการสร้างนี้คือใช้แรงงานไปกว่าหมื่นคนเลย ก็คือเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็ถือเป็นแลนด์มาร์คยุคใหม่ของวัดพงอึนซา ความสวยตรงที่จะมีพระประธานอยู่ใช่ไหมฮะ มีรึกเทบุญเนี่ย แล้วก็รอบๆเขาจะทำเป็นกำแพงครึ่งวงกลม แล้วก็มีพระเล็กๆๆๆๆๆๆลายล้อมอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วก็เหมือนเร็วๆเนี่ยเขาจะเพิ่งจะเปิดตัว เปิดตัวคือเขามีการเพิ่ม เพิ่มรูปปั้นหรือรูปแกะสลักเพิ่มรอบๆครับ อลังการตาตรึง การมาที่นี่ตอนเที่ยงเนี่ย นอกจากต้องมีความแน่วแน่ในการมาแล้วนะครับ ยังต้องมีครีมกันแดดที่ดีด้วย รอบๆของมีรึกเทบุญเนี่ย เขาก็จะชอบมีคนไปสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ตรงนั้นนะครับ หลักของการสวดมนต์ที่นี่ก็คือเหมือนแบบเดินสวดมนต์ วนเข็มนาฬิกาสามรอบ นะครับ ตรงนั้น อย่างที่เล่าว่าวัดเนี้ยเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางของการศึกษาพุทธศาสนา แล้วก็มีการกระจายเผยแผ่พุทธศาสนานะครับ ดังนั้นวัดเนี้ยก็จะมีคัมภีร์เก่าแก่ มีพระคัมภีร์ มีพระสูตรโบราณอยู่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งคัมภีร์นี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพิธีที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดนี้นะครับ จองเดปุนซา ก็คือถ้าทุกวันที่ เก้า ของเดือนแปดอ่ะ เราจะเห็นพระสงฆ์แล้วก็พุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาเนี่ยทำพิธีคือแบกพระคัมภีร์บนหัวแล้วก็เดินมาอยู่ที่พระพุทธรูปใหญ่ครับ อ่า ถ้าใครมาเกาหลีช่วงเดือนวันที่ เก้า เดือนแปด ก็แนะนำให้มา ลองดูชมพิธีนี้กันครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ ลานข้างหน้านะครับ แล้วก็โชคดีที่ เขามีเบาะเตรียมไว้ให้ ก็อย่างที่บอกเลยฮะ ตอนนี้รอบๆก็มีคนมานั่งสมาธิกันกลางแจ้งเลยนะฮะ สวดภาวนา แล้วก็เดินวนสวดมนต์รอบองค์พระ ทั้งที่ตอนนี้คือตอนเที่ยงพอดีนะครับ อุณหภูมิ สี่สิบองศาก็ แดดกำลังอุ่นครับ เพราะวัดนี้เป็นที่ปรากฏในบทกวีหรือรูปวาดนะครับ แล้วก็วัดนี้เป็นวัดหลักที่ใช้เผยแผ่พุทธศาสนา เป็นวัดใหญ่ในโชซอนเลย มันก็เลยเกิดการเผยแผ่พุทธศาสนาแบบใช้ศิลปะ เกิดขึ้นที่วัดนี้ก็คือการพิมพ์พระสูตรแจกจ่ายนะครับ แต่ก่อนต้องเล่าว่าโชซอนเนี่ยเป็นชนชาติแรกๆเลยที่ เอ่อผลิตบล็อกไม้อะในการพิมพ์ คือการทำบล็อกไม้แต่ก่อนไม่ง่ายเลยนะ ต้องเขียนพระคัมภีร์พระสูตรเนี่ยบนกระดาษจริงเนาะ เขียนก่อนเพื่อเป็นต้นฉบับว่าถูกต้องอะไรหรือเปล่า นี้เสร็จแล้วการทำบล็อกไม้เพื่อจะพิมพ์อ่ะ เอ่อ เขาก็ต้องเอาแผ่นไม้อะครับ ไปแช่ในน้ำทะเล สักประมาณสองปี เพื่อให้น้ำทะเลเนี่ยมันแบบ มันแบบเรียกว่าอะไรอะ ทำให้ไม้มันนิ่งอ่ะ ไม่ยืดไม่หด แล้วก็ไม่มีเชื้อโรคเชื้อราอะไรเงี้ยเนาะ พอไม้แช่ไว้สองปีนิ่งละ แข็งละ เนื้อดีละ ก็เอาไม้เนี่ยให้ศิลปินวาด วาดตามพระสูตรที่ที่เขียนนะครับ ตามตำราที่เขียน วาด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  เสร็จแล้วปุ๊บก็ใช้ช่างแกะสลัก ปึ๊ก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  เป็นบล็อกไม้ นึกออกไหมฮะ แล้วเวลาพิมพ์เขาก็จะพิมพ์แบบสแตมป์ลงไป เอาหมึกทาแล้วก็สแตมป์ จริงๆก็เป็นการพิมพ์เหมือนพิมพ์ letterpress ในแบบการพิมพ์สมัยใหม่อ่ะ ซึ่ง เอ่อ ที่เนี่ยมีพระสูตรเก่าแก่มากๆนะครับ อยู่เดี๋ยวเราจะไปดูกัน บล็อกไม้เนี่ยครับ ถูกผลิตขึ้นในสมัยพระเจ้าซอนจงนะครับ ปี หนึ่งแปดห้าเก้า นะครับ อาคารข้างหลังผมอะครับ เป็นที่เก็บ บล็อกไม้ของพระสูตร ฮวาออม แต่เสียดายครับที่เขาปิดล็อกกุญแจแน่นหนา แล้วก็รอบๆเขามีคลุมพลาสติกเลย ผมว่าเขาคงแบบอนุรักษ์ไว้อย่างดีเนาะ <laughs> เอาไว้ใช้ในพิธีสำคัญสำคัญเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้เปิดให้ใครเข้าเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ เสียดายจังอยากเห็นกับตาแล้วเกิดพระสูตรไม้แบบ First Edition <laughs> งั้นขอเดินดูรอบๆ แล้วเดี๋ยวถือโอกาสนี้ลาไว้ไปเลยแล้วกันครับ เรา เดินมาหลังศาลานะ แล้วก็เจอห้องลับ หลุมหลบระเบิดเปล่าวะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง MORRAGET อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องนี้กันได้นะครับ